สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เฮาสองคนกะสิมาเฮ็ด
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
<laughs>
ฝากแม่เนาะแม่นั่งข้างหลัง
นี่พี่น้องฮวก เฮาสิมาเฮ็ด ห่อหมกฮวกใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักนางเลิศพี่น้องมื้อนี้ป้าผักนางเลิศใบใหญ่งามขนาดเนาะ
โดย
นี่
เดี๋ยวน้องน้อยสิตำข้าวเบื่อเนาะ
ใส่ ถ้าอ้อมก็แซ่บพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมกใส่ใบตองเนาะ
แม่น
นี่ใบตองเฮา
บ่อ้ายเพิ่นก็ สร้างบ้านคือเก่า
เห็นแล้ว สามใบพี่น้องมาห่อใส่กันรวม
ในคลิปนั้นก็มีคนแซวน้องน้อยหลายเนาะว่าเออน้องน้อย คือไถนาเก่งแท้ว่าซั่นเนาะ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย
อย่าใส่หลายเผ็ดแห้งเลยเผ็ดอันนี้
อันมักเพชรตะแขกเพชรเพิ่นว่า
เผ็ดแห้งพี่น้องเผ็ดแก่
แสดงว่ามักเพชรสวรรค์นี่คือสิหวานเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหมากพอ
อืม
สิได้หัวเราะ
แต่ว่าเฮาเฮาตำบ่แหลกก็ได้เฮาใส่หลายแต่ว่าเฮาตำบ่แหลกนะเพราะว่าบ่อายเพิ่นมักกินเผ็ด
โอเค
ตำแบบบุบๆนะพี่น้อง
บรรยากาศมื้อนี้อบอ้าว บรรยากาศอบอ้าวพี่น้องเอ้ย ฝนก็ บ่ตกแล้วเนาะ สงสัยแดดให้เห็ดเพิ่นใหญ่หั้นนะเห็ดเพาะก็ดอกน้อยๆหนึ่งเพิ่นเอาไปขาย คืออันเราซื้อมาตัวล้างตอนนั้นเนาะ ตัวที่เพิ่นล้างแล้วหั้นนะ รู้สึกว่ามันอยากเน่า มันมีตัวเน่าหลายกว่า
เพราะว่าหยังเพราะว่ามันน้อยแล้วมันอ่อนมันแตกนะพี่น้องมันแตกแล้วน้ำมันเข้า เวลาเพิ่นเอาไปขายนะ
แม่น
มันแตกแล้วแบบมันบ่ค่อยคักเนาะถ้าถ้าว่ามันหน่วยใหญ่พอกินแล้วมันก็สิแซ่บ อืมวันนี้เฮาก็จักหน่อยพี่น้องสิพาไปหาเห็ดเพาะอยู่ป่าเนาะ จักหน่อย
ข้าวเบื่อ
คนในบ้านนี่ก็กำลังได้มือเข้าไปหานะก็มีพี่น้องแต่ว่าหากะส่ำนี้ก้อยนี่ส่ำนี้น้อยนี่นะ แบบยังบ่พ้นดินวะว่าซั่นซะเนาะ ยังบ่พ้นดินแบบเฮาก็ยังแนมบ่เห็นน่ะนะแต่ว่ามันออกแล้ว อืม น้องน้อยก็สิมาตำข้าวเบื่อเลยบัดนี้
คันบ่ใส่ข้าวเบื่อเนี่ยบ่แซ่บเดะ มันแนวมันอยู่แล้ว ร้อน
อากาศมื้อนี้ร้อนร้อนแต่ว่ามื้อวานนี่ค่ะอากาศดีมืดครึ้มแบบลมเบิดมื้อเลยเนาะแต่ว่ามื้อนี้หาแดดออกพี่น้องแม่นฝนสิเบิดแล้วบ่บาดนี้หลังจากที่ฝนตกมาห้ามื้อติดเนาะแล้วก็มาหยุดได้สองมื้อแล้วฝนหยุดสองมื้อบัดนี้
แม่น
อย่าว่าได้หยุดเลย
น้องน้อยทำไมโบะแป้งเยอะจัง นั่นแหละพี่น้องเอ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์เลยเด้ออาจจะเป็นค่าแป้งค่า <laughs> ค่าอันน้ำยาปลูกผมเนาะ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ระวังมันเต็มเข้าตา
คันหมกเพชรเต้นเข้าตาเลยอย่าลืมเอาเกลือใส่นิ้วโป้ตีนเด้อเซาไวแบบปิดถิ่มเลย
เป็นการแก้เคล็ดบ่แก้เก้กล
โดย อันนี้ล้างหลายน้ำเติบได้
แม่นลูกกบ
ประมาณห้าน้ำ
ลูกกบมีขาแล้ว เพิ่นว่าไม่กินสัตว์มีขาว่ะ บางโตก็บ่มีเด้อพี่น้องลูกกบนี่บ่มีขายังน้อยอยู่ถ้าว่ามีขานี่คือใหญ่แล้วตัวใหญ่เต็มที่เราไปสอนตะกี้หั้นนะมันสิมีเหนียวแมงตับเต่ามีแมงอย่างนั้นยาวๆแมงกระเดิด
โดย
ที่ว่ายาวๆนะพี่น้องคือบงอย่าคือบงอย่าคือหนอนนี่นะแต่ว่ามีแขวสองอัน
มันกัดเด้
แขวสองอัน <laughs> มันสิกัดได้
อืมกัด
หนีบเจ็บได้หนีบแล้วมันก็สิงอเข้านะพี่น้องแต่ว่าเอามาออกมันจะพออีเลิศนี่แซ่บๆอืม
สมัยนี้หายากแล้ว ส่วนหลายสิเป็นตัวเลี้ยงหลายกว่า ผู้ใดน้ออยากอั่นหมกฮวกนี่น้อ ตอนน้องน้อยไปนครพนมเนาะ พี่เต๋อเพิ่นถามว่าน้องน้อยอั่นหมกฮวกเป็นอยู่บ่วะ มาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่เต๋อหมกเป็นอยู่ มา เรียบร้อย
หน่อไม้ส้มมาเลยจ้ะ
ลืมหน่อไม้ส้ม
ตอนนั้นผัดแกงเห็ดพี่น้องว่าสิแกงเห็ดอันหอบครัวไปเฮ็ดอยู่อันกอหน่อไม้เนาะสวนกอหน่อไม้ผัดลืมเห็ด
ลืมเฮ็ด เดี๋ยวเราจะมาผสมเลยเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
เอาตักขึ้นมาใส่เอา
เอาน้ำออกก่อน
นี่ตักมานี่เลยตัก
โอเค
ตักหวกมานี่อืมหลังจากที่เราลงคลิปไถนาไปเนาะพี่น้องสาอย่างก็ลูกสาวหล่าไถนาปลูกสาลีเนาะก็มีคนสมัครเป็นลูกเขยมาหลายเลยทีเดียวพี่น้อง
บ่แม่นเป็นน้องเขยบ่
เออ <laughs> สมัครเป็นน้องเขย <laughs> สมัครเป็นน้องเขยน้องโตเกียวหลายเนาะกะบ่ฮู้ว่าสิเลือกไผพี่น้องอืมเพราะว่าหลายแฮงเพิ่นว่าสมมุติว่าอยู่กินกันไปเนาะแต่งงานกับน้องสาวหล่าเป็นเขยหล่าพี่น้องวันนี้เป็นผู้หญิงตื่นมาพรุ่งนี้เป็นผู้ชายวะ <laughs> จะทำยังไงดีเนาะเพิ่นว่า
กลางเว็นสิเป็นผู้หญิงแต่ว่าตอนนอนก็เป็นผู้ชาย
ปลูกผมเฉพาะกลางวันบ่
เพราะว่า อ่า น้ำยาปลูกผมมันจะคันช่วงกลางคืน เน้นตลกพี่น้องบ่เน้นจริงจัง เพิ่นก็เว้าหยอกเฮาหั้นแหล้ว พอ น้องน้อยยังบ่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เลยเนาะ เพราะว่าค่าปลูกผม
เพิ่น เพิ่นก็แนะนำว่าโรคกระเพาะต้องกินหั้นกินนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องโตเกียวสั่งยามาลองกินแล้ว
โดย
ก็ถ้าพังเบิ่งเนาะสิเป็นจั่งใด โหน่งน้อยผมสั้นหน้าเหมือนทอม แต่ตอนผมยาวสวยครับว่าซั่น
บ่ได้หน้าเหมือนล่ะ คือ
มีมีคนสงสัยว่าโหน่งน้อยน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายพี่น้อง เออ
บ่แบบบ่ต้องตอบก็คือสิรู้นั่นแหละเนาะ
เพิ่งเข้ามาดูน่ารัก
เป็นอันแอล จี บี ที พี่น้องเอ้ย เป็นตั้งแต่เกิดแม่ฟันธงให้ มา
เพิ่นว่าปลูกสาลีในนาบ้าหรือเปล่า น้ำ ถ้าน้ำขัง สาลีก็ตาย น้ำแฉะสาลีก็ตาย สาลีชอบพอดี ไม่มากไม่น้อย ดินไม่แฉะนานๆ
บางที่เขาก็เฮ็ดเป็นคู่ขึ้นน้อยหนึ่งนะ
คือ เฮาไถแล้วแหละเฮาปล่อยน้ำออกก่อนพี่น้องมันสามารถเฮาจะเอาสาลีปลูกใส่ได้
โดย
แม่น
เฮ็ดเป็นคู่ขึ้นหน่อยหนึ่งก็ได้
ได้บ่เฮาไถเฮ็ดคู่ได้บ่
อืม บ่แม่นเฮ็ดคู่นะ เอาจกเอาเสียมก็ได้นี่แหละ
อ๋อ
เฮ็ดเป็นคู่ขึ้นหน่อยหนึ่ง แบบเราก็อยากทดลองปลูกเบิ่งหั้นนะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ยังบ่ได้ลืมอันนั้นไปขั้นขั้นตอนสุดท้าย
นาดินทรายไถง่ายจะตายเพิ่นว่าไถง่ายไถนี่ง่ายพี่น้องแต่ว่าเวลาดำนานี่
ไถง่าย
มันแข็ง คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ อันคือบ่จ้างเพิ่นมาไถนาให้สมมุติว่าบ่มีรถไถเนาะก็คือมันยากเวลาดำนานี่แหละ ถ้าเราไถปึ๊บ แล้วเราดำเลยนี่พอดำได้ขนาดนั้นยังแข็งเลยค่ะพี่น้องนาดินทรายมันสิมันสิมันสิอิหยังวะมันมันเพียงแล้วมันแน่นอะนะมันแน่นไวดินทรายมันสิดำดำแล้วเจ็บมือเนาะถ้าสมมุติว่าจ้างคนอื่นมาไถเพิ่นก็สิไถแล้วก็ค่าแต่เราแล้วเบิดเลยสมมุติว่าห้าไร่ซะมื้อนี้เนาะเพิ่นก็สิไถค่าที่เราทั้งห้าไร่เลยบัดนี้หน้าดินทรายน่ะมันยุบตัวลงมันสิเพียงเลยนะบัดนี้มันสิแน่นบัดนี้พี่น้อง
โดย แม่น
เราก็บ่สามารถดำได้เนาะนั่นก็คือปัญหาถ้าว่าเราบ่มีรถไถอืมก็สิประมาณนั้นแหละถ้ามีรถไถเราก็สบายสมมุติว่าเออดำนาไร่นี้แล้วเราจั่งไปไถไถแล้วก็ดำเลยนะพี่น้องมันก็จั่งได้อ่อนแหน่เวลาเราดำนาขนาดนั้นน่ะมือน้องโตเกียวนี่หาจิกคงบ่อยากลงมันเจ็บจนได้เอาอั่นเสื้อเนาะแขนเสื้อเรานี่แหละใส่ใส่วางนิ้วมือแล้วก็จิกๆลงไปดำนา
เจ็บ อืม
ใช่เหรอ
ทำไม่เป็นนะเนี่ย
ใช่เหรอมานี่
เออแม่นแล้วแม่นแหละ
บ่แม่น
เอาแบบ
มันตั้งบ่ได้ได้หนุ่งน้อย
บ่ได้ตั้งจ้า เอาแบบเหินฟ้าเลยนะ
มาน่าสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง
ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
เอาจัดไปจัดไป
นี่ เอาหยังมัด เดี๋ยวสิไปหาแนวมัดก่อน
เดี๋ยวนี้
นี่บ่
ใบตะไคร้เพิ่นว่ามีมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะน้องโตเกียวแคปไว้พี่น้องก็คือหุ่นแฮงเติบไปคอมเมนต์นี้เด้อ
คลิปนี้เหรอบ่
คลิปนี้แหละ
เอาคือสิมาเม้นหุนแฮงแท้
คือแบบ เพิ่นคอมเมนต์แบบทำนองว่าเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง
โดยแคปไว้เลย
จะไปใช่เพิ่นคอมเมนต์ว่าแบบประมาณว่าสาวลาวแบบแบบเฮานี่นะคือลงคลิปแต่เทื่อนี่คล้ายๆว่าประกาศหาผัวคือน้องน้อยเพิ่นคือคลิปน้องน้อยนะว่าว่ารับสมัคร
อ๋อ อ๋อ
อิหยังก็
รับสมัครลูกเขยหล้า
ลูกเขยหล้า
โดย
แล้วเพิ่นละคอมเมนต์ก็อืมเพิ่นว่าลงคลิปครั้งไหนก็เหมือนแต่มีแต่ประกาศหาผัวนะเพิ่นว่าประมาณนี้นะพี่น้องกะ
โดย เฮาก็สิเว้าบ่อนนี้แหล้วเนาะพี่น้อง อันใดที่อันคอมเมนต์ก็ให้คิดถึงเฮาแหน่เนาะ คนอ่านก็รู้สึกบ่ค่อยดี
นี่
เฮาเฮ็ดไปมันก็เป็นคอนเทนต์แบบผ่อนคลายหรือว่าตลกเฮฮาไปเนาะ ตามหาลูกเขยหล้าเนาะ แล้วเพิ่นก็มาคอมเมนต์หยอกนั่นนี่หั้นนะก็เป็นสีสัน เป็นสีสันไป
แม่น
เราบ่อยากให้คิดจริงจังหลายเกินไปเนาะ
เพื่อเฮาสิได้เจอคนที่ว่า
รับรับเราได้หั้นนะอืม
มักฮักกันเนาะอืมฮับบ่ได้ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถนาแบบนี้
อืมเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถนา
ดำไร่ดำนาแบบ
โดย
อืมเพื่อเฮาสิเจอคนที่ว่าฮับเฮาได้แล้วก็คนที่ว่าเข้ากันได้ไปกันได้อย่างเงี้ยพี่น้องเนาะ
คันเพิ่นหวังดีก็ เราก็ดีใจหั้นนะ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็เตือนเรามาแบบว่า เห็นเราเป็นคนแบบบ่ค่อยรู้ทันคนปานใดเนาะ เพิ่นก็เว้าว่าอย่าเชื่อคนง่ายนะ
อืม
ประมาณนี้แหละ
หนุ่มน้อยผมยาวน่ารักเพิ่นว่า
ผมยาวบ่อยๆจ้าช่วงนี้เพราะว่าน้ำยาปลูกผมมีเยอะ
เพิ่นว่าชื่อเฟซแนวใดเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิสมัครมาแล้วเพิ่นสิกรอกใบสมัครพี่น้องชื่อเฟซสาวลาวเซโนเนาะ
สาวลาวเซโนมีเพจ Facebook แล้วก็มีอัน Facebook เนาะ แต่
บอกชื่อเพจเพิ่นแหน่
ชื่อเพจก็คือสาวลาวเซโน Family
และ
สาวลาวเซโน
แฟนเพจส่วน Facebook ก็คือ
มีสามแม่นบ่
สาวลาวเซโนเฉยๆ <laughs>
แต่ถ้ากับมีอันคนปลอมแปลงขึ้นมาก็มีเนาะที่อันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นทักเข้ามาว่าแม่นของโตเกียวบ่ อัน
ก็คือบ่มีเนาะพี่น้อง
สิว่าแนวใดก็มาถามเราก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาไปเฮ็ดแบบว่า แนวแบบผิดกฎหมายหั้นนะ
อืม
แบบพวกการพนันอิหยังหั้นนะพี่น้อง เราก็บ่เคยไปเฮ็ดแบบนั้นจักเทื่อ ถือว่าบ่แม่นเราเนาะ เป็นเรื่องการพนันเรื่องอิหยังหั้นนะ สิเอานี่ไปอั่นไปปิ้งก่อนเด้อพี่น้อง ไปหมกไปอันนั้นก่อน หรือว่ามีคอมเมนต์อีกบ่ เราเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปแนวอั่นแบบบ่ให้บ่อยากให้เครียดบ่อยากให้เครียดบ่อยากให้หยังบางทีไปอ่านคอมเมนต์ก็แอบแอบตกใจอยู่เดะ
อยากให้ออกทางแบบ บางทีแบบเราก็อยากเฮ็ดคลิปแบบประมาณว่าตลกเฮฮาแบบคลายเครียดนะพี่น้อง ปน
โดย
ปนไปกับธรรมชาติแบบการเป็นอยู่วิถีชีวิตของคนลาวเนาะ แม่น
ของเรานำ
ไปบัดนี้เราสิพาไปปิ้งหมกฮวกน้องน้อยกันเลยพี่น้องเพื่อสิสุกเนาะเราต้องใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆปิ้งไป
โดย
ไป
วันนี้เราก็จะเอามาปิ้งเลยเนาะ เราต้องใช้เวลา ไม่ใบตองบ่ไหม้แน่นอนพี่น้องเอ้ย เป็นเทคนิคเราใส่สามชั้น
แม่นใส่ใบตองหนาๆอบๆไป นี่ก็คือบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือนาที่ว่าเราจงไว้ดำเนาะ ตัวนี้ก็คือนาหยอด แดดจ๊ะเลยพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่ามีลมเนาะยังดีที่ว่ามีลมมื้อนี้
มาน้องน้อยสิมาตักให้เบิ่งใส่จานเนาะ เป็นไดแม่
หอม
หอมผักนางเลิศว่ะ
ซีมเบิ่ง
ชิมเบิ่งเด้อ
ซีมเบิ่งโลด เดี๋ยวน้องน้อยสิลองซีมเบิ่งอร่อยมาก
อืมแซ่บแซ่บ
บ่คาวได้พี่น้องใส่ผักนางเลิศมา จัดไปคำโตๆแม่เจ้าเห็นเฮาเจ้าบ่ตื่นเหรอบ่
<laughs>
ยังวันหลาย
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาวมากินหมกลูกกบน้ำโตเกียว เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศมากินหมกลูกกบน้ำโตเกียวเด้อ
น้องน้อย
มีโตเกียวก็ตัวน้องเนาะหมก
น้อยโหน่งแซ่บเลยแมงวันเยอะอืม กินให้ดิบหลุดไปเลย ใส่หน่อไม้ส้มเข้ากันนะแม่เนาะ
อืม
ปีนี้จะเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่แม่
ย่างอยู่ด้วย
อืม
ทุกน้อยมันตื่นเลย
แซ่บ
ช่วงยามฝนต้องเห็ด
นัวใส่หน่อไม้ส้มแล้วนัว
ทางฝั่งไทยเฮ็ดนะ เพิ่นสิใส่ผักหลายๆแบบเขียวๆแดงๆแม่น
หมกนะ
ใส่ตะไคร้
เพิ่นใส่หมักเล่นนำเนาะ
อืม
ใส่ตะไคร้ใส่มะเล่น
เฮาเฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์ลาวๆ
เฮ็ดง่ายๆสบายๆแต่ว่าแซ่บหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆ
มีคนแอบมองเราด้วยแหละ วันนี้กสิไปแบบ ไปถอดวิกก่อนนะพี่น้องฮ้อนแห้งต่อนี่นะแม่เนาะ
ให้น้องน้อยไปแปลงร่างก่อนอากาศร้อน
อืม อืม
แปลงร่างก็พี่น้องเลย เป็นไรไหมแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
บ่หลี
อีหลี มันก็เบิดแต่หมกลูกกบนั่นแหละแซ่บ อ้อก็แซ่บหมกก็แซ่บ
แซ่บ
ลูกฮวกก็คือลูกกบน้อยพี่น้อง
อืม
ลูกออส แม่ภาษาไทยเออลูกออส เออหนูฮะ
ลูกกบแม่
ลูกออส
มงหอมบ่เป็น
แม่เพิ่นยังแซ่บอยู่พี่น้อง แม่ยกโป้ทานแซ่บอหลี
อือ
<laughs> ยกโป้เลย
ยกเลย
ยกโบ๊ะแซ่บอีหลี
เอา สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเด้อพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อสบายด
สบายดี
บ๊ายบาย